คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
สวัสดีปีใหม่ค่ะก่อนจะเริ่มรายการวันนี้นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เรามาอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมกันค่ะ เริ่มที่ก๊อตก่อนนะ
ค่ะ จ้ะ
คุณผู้ชมค่ะขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขปีหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะแจนก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะขอให้สุขภาพดีนะคะไม่เจ็บไม่ไข้ร่ำรวยกันทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ปีนี้เป็นปี 2558 นะคะ
ค่ะ
ถ้านับรวมๆแล้วเนี่ยรายการเราอยู่กับคุณผู้ชมมาถึง 6 ป
ปี
โอ้โห
โอ
ซึ่งตลอด 6 ปีที่ผ่านมานะคะ
้
ก็มีเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับผู้ประกอบการถึงแนวคิดการทำธุรกิจนะคะ
อา
หรือว่าแนะนำร้านอาหารหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์
อา
รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ท่องเที่ยว
เยอะด้วย
ค่ะถ้าให้พูดถึงเทปเก่าๆที่เคยทำมีเรื่องไหนที่ก๊อตประทับใจบ้าง
ค่ะ ก็ประทับใจทุกเรื่องเลยนะ ถ้าจะให้นับจริงๆแล้วเนี่ย 6 ปีก็เยอะอยู่นะ
อาถ้าอย่างนั้นเราว่าเอาแค่เฉพาะปี 2557 ที่ผ่านมากันแล้วกัน
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะประมวลค่ะรายการคุยกันวันเสาร์ตลอดปีให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งค่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะจำกันได้หรือเปล่าเนี่ย
เริ่มจากยังไงดี เราเริ่มจากเรื่องไหนก่อนดีล่ะ
เป็นช่วง Saturday Talk ไหม
ค่ะ
ที่ไปคุยกับผู้ประกอบการเห็นว่ามีหลายธุรกิจเลยนะก๊อต
ได้เลย ใช่ค่ะ มีหลากหลายธุรกิจมากเลยค่ะ มีธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็มีที่เราเคยสัมภาษณ์
อ๋อ
ก็อย่างเสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่นสำหรับน้องหมา
อ๋อ
Doodles and Friends นะคะซึ่งน่ารักมาก
อ๋อจำได้จำได้
เขาออกแบบคุณผู้ชมค่ะ เสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยเหมือนของคนเป๊ะเลย แล้วก็แตกลายเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆอีกด้วยค่ะ
อ่า
การพูดคุยกับผู้ประกอบการเหล่านี้นะคะ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าส่วนใหญ่เขาเริ่มต้นธุรกิจจากความรักสุนัขหรือน้องหมาน้องแมืวนี่แหละ
อ ม
อย่างขนมขบเคี้ยวของน้องหมาบ๊อกบ๊อกจำได้ไหม
จำได้จำได้
บ๊อกบ๊อกเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ว่าอยากให้น้องหมาของตัวเองได้ทานของดีได้กินของดี แล้วก็มาค้นพบกระดูกปลาฉลามเป็นไงล่ะ
อ๋อ แล้วก็มีแชมพูสมุนไพรชื่ออะไรนะ ที่
บอสซี่
ที่เจ้าของเขาคิดค้นสูตรเองด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาเริ่มจากที่เจ้าตัวแพ้แชมพูที่มีส่วนผสมของสารเคมีค่ะ
อืม
เขาก็เลยบังเอิญลูกสาวตัวเองไปเก็บน้องหมาน้องแมวนี่แหละ มาเลี้ยงแล้วก็มีปัญหาเรื่องขนไปไปมากลายเป็นธุรกิจเลย
อ๋อ เท่าที่ดูๆมานะเห็นหลายคนที่ก๊อตไปสัมภาษณ์เขายังดูเด็กๆอยู่เลยอะอย่างเช่นเจ้าของธุรกิจจักรยานรถญี่ปุ่นมือสอง
ค่ะ ถูกแล้วค่ะ เอสจิเทนฉะนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นโกดังจักรยานมือสองย่อมๆเลยล่ะ
อ๋อ
ถึงจะเป็นมือสองนะ
อ๋อ
แต่สภาพก็ยังดีอยู่เลยค่ะ
คุณภาพดี
อยากได้แบบไหนก็มีให้เลือก แต่ที่เขานิยมนะ น่าจะเป็นเหมือนแบบจักรยานแม่บ้านอ่ะ
อ๋อที่มีตะกร้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จุ๊บแจงนึกถึงตอนไปสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มผักนึกออกไหม
อ่าจำได้จำได้
พูดถึงก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันนะคะ อย่างเจ้าของตู้กดผักอัตโนมัติ Farmer Fresh
อ
จำได้ไหมื
ม
ที่เขาเอาผักสดๆนะคะจากฟาร์มมาบรรจุกล่องใส่ในตู้กด นึกอยากทานสลัดผักก็เดินไปกดเอาออกมาได้ทานเลย
ฮะ โอ้เห็นว่ามีไปถึงฟาร์มผักเลยด้วย
อันนี้ก็ไอเดียดีค่ะ ปลูกผักบนดาดฟ้าโรงแรมเป็นผักไฮโดรปลูกแบบไร้ดิน
อืม โอ้โห
H2O Hydro Garden นั่นเอง เรื่องนี้เขาเกิดขึ้นตอนยุคเศรษฐกิจซบเซาเมื่อตอน 40
อื ม
ด้วยความที่ว่าเขามีพนักงานอยู่ใช่ไหมคะ ไม่อยากจะให้ออก ก็เลยให้มาปลูกผักแทน ปลูกไปปลูกมากลายเป็นธุรกิจไปได้ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งค่ะที่ประทับใจมากกรณีคุณโชโอกะค่ะ ซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ แต่เขาหลงรักการทำเกษตรอินทรีย์ในบ้านเรามาก
อืม
จนมีฟาร์มเป็นของตัวเองชื่อว่า Harmony Life Organic Farm ค่ะ ซึ่งผลผลิตจากฟาร์มของเขานะคะ จะส่งตรงมาขายที่ร้าน Sustaina ในกรุงเทพนั่นเอง
โอ้โห
ว่าแล้วเราย้อนไปดูเทปสัมภาษณ์คุณโชโอกะกันหน่อยไหม
ดีค่ะ
ไปเห็นปุ๊บที่เหล่านั้น ตั้งใจว่าจะทำเกษตรอินทรีย์ทำฟาร์มออร์แกนิกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่มาก่อนทำงาน บริษัท
อ๋
คุณมุมเป้นะครับ
อค่ะ ต้องบอกว่าคุณเก่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำเครื่องมือแพทย์ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับปลูกผักเลย
ไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวเลยเอาอย่างนี้ก็คือเราต้องเรียนรู้ใหม่ไหมคะ
อืม ผมไป ออร์แกนิกฟาร์มไรเฮน
ค่ะ ไปโครงการฟาร์มหลายๆแห่ง
ไป ไรเฮนแล้วก็อานันสุนะครับ
ก็อ่านจากหนังสือเอาไปดูตามฟาร์มนู้นฟาร์มนี้เอา
อ่า ไปญี่ปุ่นไป USA
อ๋อเหรอคะไปดูที่ต่างประเทศด้วย
ดูครับ ใช่ครับ
พอทำมาแล้ว อุปสรรคปัญหาเยอะไหม
โอ้เยอะมากมาก
เยอะมากๆ เจออะไรบ้าง เจออะไรบ้าง
ครั้งแรกนะผม สตาร์ทแล้วก็
ค่ะ
5 ปี
เริ่มมาตอน5 ปี
5 ปีโอ้มารินนะมารินกินผักเยอะ
แมลงเต็มเลยเหรอคะอ๋อ
あとเดมแล้วก็ โรนะ ใช้เคมีละไม่ได้
ใช้เคมีไม่ได้
ไม่ได้ แล้วก็ผมทำว่าใช้สมุนไพรนะครับนะ
ใช้สมุนไพร
แล้วก็ใช้สมุนไพรแล้วก็มารินใบลุย
ตอนนี้ฟาร์มก็แหมอยู่ตัวเรียบร้อยนะคะ ต้องบอกว่าวันหนึ่งเมื่อทำฟาร์มสำเร็จแล้ว อยากจะส่งข้อมูลให้คนอื่นบ้างจึงเขียนหนังสือเล่มนี้
<laughs> ใช่ครับ
ขึ้นมาตอนตัดสินใจเขียนนี่
ใช่ อืม
ตั้งใจไว้ว่าอะไรคะ
ปัจจุบันคาเซ่ใช้ ปุ๋ยเคมีとかยาเคมีเยอะมาก
เคมี ค่ะ
แล้วก็ กินแล้วก็
อยู่ในร่างกายเราเคมี
ร่างกาย ร่างกายเคมีแล้วก็ สุขภาพไม่ดีใช่ไหม
ค่ะสุขภาพไม่ดี
นะแล้วก็อีกอันหนึ่งว่าใช้เคมีเยอะแล้วก็รักษาธรรมชาติไม่ได้
ค่ะ อ๋อคุณผู้ชมค่ะดูแล้วก็ชื่นชมในความคิดของคุณโชกะนะคะที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังเลยทีเดียวค่ะแล้วก็พร้อมถ่ายทอดข้อมูลความรู้ให้กับคนอื่นอีกด้วย
นะ
ค่ะก็เราว่าพักกันสักหน่อยดีไหม
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะเราจะไปย้อนดูค่ะว่าใน1ปีเราพาไปทานอะไรกันบ้างค่ะ
อืม เยอะมากสักครู่ค่ะ